สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นู่น เห็นไหมครับ ไกลๆนู้นนะครับ สีขาวๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่รถผมได้จอด ใต้ต้นไม้ เพื่อนๆครับ เวลาเราจะดูว่าจังหวัดไหนครับ เจริญไม่เจริญน่ะ ให้ดูอะไรให้ดูที่ศาลครับ ถ้าจังหวัดไหนครับมีศาลหลายที่นะครับ แล้ว ยิ่งตึกสูงเท่าไหร่สวยเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็น ไซส์กลาง ไปใหญ่นะครับยังไม่ใหญ่นะถ้าใหญ่ต้องกรุงเทพครับ อันนี้ถือว่ากลางไปใหญ่อย่างศาลชัยภูมิน่าจะเป็นศาล ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็ก แต่ก็ ช่างเถอะมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกครับ ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือ วันนี้ครับ ตอนแรก ผมเข้าใจว่า ศาลคดีผมมันเป็นช่วงบ่าย ก็ดูมาดีแล้วนะครับก็ดูมาดีแล้วตอนเช้าที่กำลังเดินออกกำลังกายช่วงเช้าครับ ปรากฏว่าผมเอา กิจใจอะไรไม่รู้ ก็เลยลองเอาสำนวนออกมาดูครับปรากฏว่า มันเป็นช่วงเช้าครับ ผมก็เอาแล้วตอนนั้น 8 โมงกว่านะครับ ผมก็เลย รีบไปอาบน้ำอาบท่า ปรากฏว่ามาดูอีกทีอ้าวมันเป็นของอีกสำนวนหนึ่งปรากฏว่าเป็นศาลบ่ายครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ามาศาลแต่เช้าจะได้มีคอนเทนต์ <laughs> เป็นคนที่ต้องมีคอนเทนต์ทุกวันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไป ตรงโรงอาหารนะครับดูซิว่าเขาจะมี ไปเดี๋ยวไปตรวจสำนวนก่อนนะครับว่า มันเวลาไหนกันแน่แล้วก็เดี๋ยวไปโรงอาหารไปดูกันว่ามีอะไรกินไหม เดี๋ยวจะเจอกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังเดินมานะครับ นี่อัยการ นี่ศาล ถามรปภ.เมื่อกี้นะครับ คดีบ่ายจริงๆครับโอ้โหกู ชีวิตกูโคตรคอนเทนต์น่ะ เอ้ย ต้องนั่งรออีก 3-4 ชั่วโมง กว่าจะได้ขึ้นศาล ที่พึ่งสุดท้าย ร้านค้าสวัสดิการ อุตศาลนครสวรรค์ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมไปนั่งรอในร้านค้าสวัสดิการดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในห้องอาหารนะครับ ห้องอาหาร เยี่ยมมากเลยครับ ติดแอร์อย่างดี มาดูบรรยากาศนะครับ มันมี4 ชั่วโมงครับที่ผมต้องนั่งรอในเนี้ย ทำไงได้ครับก็ ดันมาผิดเวลาเองเช็คเอาท์โรงแรมไปแล้วด้วยจะกลับไปนอนก็ <laughs> ไม่มีที่ให้นอน ก็เลย ต้องมานั่ง รอก็รอครับ ก็ในระหว่างนี้ก็จะตรวจสำนวนไปด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายครับ ผม มาทำคอนเทนต์ให้ดูอีกทีนึงเนาะ ยังไงแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม